ประวัติหลวงพ่อแพ เขมังกโร วัดพิกุลทอง พระเกจิอาจารย์ทรงวิทยาคม ผู้สร้างคุณานุคุณสูงส่งแก่ชาวเมืองสิงห์บุรี ชาติภูมิ หลวงพ่อแพเขมังกโร เป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรี นามเดิมชื่อแพใจมั่นคง เกิดเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ตรงกับขึ้นสองค่ำเดือนยี่ปีมะเส็ง ณ บ้านสวนกล้วยเลขที่ เก้าสิบสามทับสาม หมู่ที่สาม ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี บิดาชื่อนายเทียนใจมั่นคง และมารดาชื่อนางหน่ายใจมั่นคง ปฐมวัย เมื่ออายุได้แปดเดือน มารดาผู้ให้กำเนิดได้ถึงแก่กรรม ดังนั้นนายบุญและนางเพียรขำวิบูลย์ สามีภรรยาซึ่งมีศักดิ์เป็นอา ได้ขอเด็กชายน้อยๆที่มีอายุเพียงแปดเดือน จากนายเทียนใจมั่นคงบิดาผู้บังเกิดเกล้า โดยรับอุปการะเป็นบุตรบุญธรรม เมื่ออายุได้สิบเอ็ดปี บิดามารดาบุญธรรม ได้นำเด็กชายแพรไปฝากอยู่กับวัด กับสำนักอาจารย์ป้อม เพื่อที่จะศึกษาเล่าเรียนตามแบบโบราณนิยมคือ การเรียนภาษาไทยภาษาขอม นอกจากนั้นยังได้เรียนหนังสือมูลบทบรรพกิจทางธรรมก็มีพระมาลัยสูตร และยังได้หัดอ่านพระธรรมะ เจ็ดคัมภีร์ เมื่ออายุได้สิบสี่ปี บิดามารดาบุญธรรมได้ส่งไปศึกษาต่อ ที่สำนักวัดอาจารย์สม ภิกษุชาวเขมรวัดชนะสงครามกรุงเทพมหานคร การศึกษาในกรุงเทพขั้นแรกได้เริ่มเรียนหนังสือโบราณ ท่องสนธิเรียนมูลกัจจายนสูตรเป็นเวลาหนึ่งปี ต่อมาก็ไปเป็นนักเรียนบาลีไวยากรณ์ณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพ เมื่อศึกษาหาความรู้จนอายุได้สิบหกปี ก็กลับบ้านเกิดเพื่อบรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ วัดพิกุลทอง ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีพระอธิการพันจันทสโร เจ้าอาวาสวัดพิกุลทองเป็นพระอุปัชฌาย์ ครั้นเมื่อบวชเป็นสามเณรแล้วก็ได้เดินทางกลับไปอยู่วัดชนะสงครามตามเดิม และได้ศึกษาบาลีไวยากรณ์ต่อไปอีก จนสอบได้เปรียญธรรมสามประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นายเทียนใจมั่นคงบิดาผู้บังเกิดเกล้าก็ได้ถึงแก่กรรม โดยความมุมานะพยายามโดยอาศัยแสงสว่างจากเทียนไขหรือตะเกียง โดยส่วนมากเพราะสาเหตุนี้ ในตาอันเป็นส่วนสำคัญของสังขาร ก็เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่ตรากตรำอ่านหนังสือมากเกินไป ในที่สุดนายแพทย์โรงพยาบาลจุฬา ได้แนะนำไม่ให้อ่านหนังสืออีกต่อไป มิฉะนั้นในตาอาจพิการได้ ดังนั้นภายหลังจากสอบได้เปรียญธรรมสี่ประโยคแล้ว การศึกษาด้านพระปริยัติธรรมก็ต้องยุติลง แต่ด้วยความที่เป็นผู้มีใจใฝ่การศึกษา พระภิกษุแพเขมังกโร จึงได้ศึกษาและปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานในสำนักของพระครูภาวนา วัดเชตุพนจนชำนาญ และได้ ดำเนินการสั่งสอนให้แก่ประชาชนทั่วไป อุปสมบทสามเณรเปรียญแพ ขำวิบูลย์ได้ทำการอุปสมบทเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ ในวันขึ้นหกค่ำปีขาน ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ณ พระอุโบสถวัดพิกุลทอง โดยมีพระมงคลทิพ มุนีเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาธิวาสกรุงเทพเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูสิทธิเดชวัชนะสงครามเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และท่านเจ้าอธิการอ่อนวัดจำปาทองเป็นพระ อนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าเขมังกโร แปลว่าผู้ทำความเกษม ภายหลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ แพเขมังกโรหรือมหาแพก็ได้เดินทางกลับสู่วัดชนะสงคราม เพื่อตั้งใจศึกษาทางด้านพระปริยัติธรรม ให้ได้ในระดับสูงที่สุด เพื่อที่จะได้นำความรู้ความสามารถที่ได้ฝักใฝ่ศึกษาเล่าเรียนนั้น นำไปสร้างสรรค์ให้เกิดคุณค่า และประโยชน์ต่อชุมชน และพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ พระภิกษุแพเขมังกโรพยายามที่จะศึกษา เล่าเรียนหาความรู้อ่านหนังสือตำราเรียนอยู่เสมอ ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อาจารย์หยดพวงมสิทธิ์เจ้าวาดวัดพิกุลทอง ได้ลาสิกขาบท ทำให้ตำแหน่งว่างลง ชาวบ้านพิกุลทองและชาวบ้านจำปาทอง จึงนิมนต์ให้พระภิกษุแพมารับเป็นเจ้าวาดในเดือน เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปี ต่อมาก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ ตามหน้าที่การงานต่างๆ นับตั้งแต่พระมหาแพรได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดพิกุลทอง ได้บำเพ็ญประโยชน์ภายในวัดและสาธารณประโยชน์ทั่วไป พอสรุปได้ดังนี้ ดำเนินการก่อสร้างถาวรวัตถุภายในวัดได้แก่ พระอุโบสถศาลาการประเรียนหอสวดมนต์ หอประชุมกุฏิสงฆ์ หอไตร หอฉัน ศาลาวิปัสสนา โรงฟังธรรม ฌาปนสถาน ศาลาอเนกประสงค์ เขื่อนหน้าวัด ดำเนินการก่อสร้าง สาธารณประโยชน์เพื่อเป็นการอนุเคราะห์แก่ประชาชนทั่วไป นอกจากด้านศาสนาแล้วยังช่วยเหลือด้านการศึกษาและสาธารณสุขด้วย มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมายโดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลสิงห์บุรี ได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแพ ดังจะเห็นได้จากการก่อสร้างอาคารหลวงพ่อแพ แปดสิบ ปี อาคารหลวงพ่อแพ แปดสิบหก ปี อาคารหลวงพ่อแพ เก้าสิบ ปี ที่เด่นเป็นสง่าและดูสวยงามภายในโรงพยาบาลสิงห์บุรี และปัจจุบันกับอาคารหลวงพ่อแพเขมังกโร ที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ด้วยเพราะบุญบารมีของหลวงพ่อแพ ที่ท่านมอบต่อสาธุชนด้วยเมตตาธรรม มรณภาพ จนกระทั่งวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เวลา สิบสองจุดสามหก น.พระธรรมมุนีหรือว่าหลวงพ่อแพเขมังกโร วัดพิกุลทองก็ได้ละสังขารอย่างสงบ ณ ห้อง เก้าศูนย์หนึ่ง ชั้น เก้า อาคารหลวงพ่อแพ เขมังกโร โรงพยาบาลสิงห์บุรี สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี เจ็ดสิบสาม พรรษา ปัจจุบันสรีระของหลวงพ่อแพยังคงประดิษฐานณวัดพิกุลทอง เพื่อให้ญาติโยมและพุทธศาสนิกชนทั่วไปได้สักการะบูชาสืบมา วัตถุมงคล หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทองเริ่มสร้างวัตถุมงคลมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และด้วยความศรัทธาในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี ท่านจึงได้สร้างพระสมเด็จขึ้น โดยยึดถือแนวทางการสร้างของสมเด็จโตเป็นส่วนใหญ่ รวมแล้ววัตถุมงคลของท่านมีไม่ต่ำกว่า สามร้อย พิมพ์ มีทั้งเนื้อผงและเนื้อโลหะ มีอาทิพระสมเด็จพระนางพญา พระรอดพระปิดตา พระลีลาทุ่งเศรษฐี พระศิวลี พระสังกัจจาย พระขุนแผน พระผงรูปเหมือนนางกวัก ซึ่งท่านจะไม่เน้นเรื่องความสวยงามเป็นหลัก หากแต่เน้นในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ จะพิถีพิถันในการปลุกเสกให้เกิดความเข้มขลัง แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวง เมตตามหานิยม อุดมด้วยลาภผลและโภคทรัพย์ แต่ผู้ที่ใช้วัตถุมงคลของท่านแล้ว จะเกิดพุทธคุณได้นั้นต้องรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด สำหรับในการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพนั้น ท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางไว้จำนวนมาก แต่ที่เห็นจะเด็ดที่สุดในบรรดาวัตถุมงคลของท่านนั้นก็คือ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสอง โดยพระครูอดุลวิหารธรรมหรือพระอาจารย์ชั้น เจ้าวาดวัดวิหารขาว อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างขึ้น เพื่อแจกสมนาคุณแก่ผู้ที่ร่วมบริจาคทรัพย์ บูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานภายในวัดวิหารขาว ซึ่งขณะนั้นชำรุดทรุดโทรมมาก จำนวนสร้างประมาณ สี่พัน เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแพครึ่งองค์ หน้าตรงขอบเหรียญด้านบนเป็นตัวอักษรเขียนว่าหลวงพ่อพระครูศรีพรหมโสภิต ด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อน ซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์ประจำตัวของหลวงแพหลวงพ่อแพ ใต้ยันเป็นตัวอักษรเขียนว่าวัดพิกุลทอง มีเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว แบ่งออกได้เป็นห้าพิมพ์คือ หนึ่ง พิมพ์ยันขาด สอง พิมพ์หน้าหนุ่ม สาม พิมพ์คิ้วแตก สี่ พิมพ์หูขีด และ ห้า พิมพ์มีเม็ดตา สำหรับพิมพ์ยันขาดเนื้อเหรียญเป็นทองแดงผิวไฟ ส่วนอีกสี่พิมพ์เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทอง หลังจากสร้างเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อแพรได้สั่งให้พระอาจารย์ชั้น นำเหรียญรุ่นนี้ไปให้สหธรรมิกของท่านที่เก่งกล้า ด้านไสยเวทปลุกเสกก่อนสองท่านคือ หลวงพ่อสวงอภโยวัดชีปะขาว ตำบลพระงาม อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และหลวงพ่อสวรรค์อาทิตโจ วัดเทพมงคล ตำบลโรงช้าง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี พระอาจารย์ชั้นได้นำเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพรไปให้หลวงพ่อสวง ปลุกเสกก่อนเป็นปฐมฤกษ์ที่วัดชีปะขาว มีเรื่องเล่าเป็นเกร็ดว่า ในวันนั้นหลวงพ่อสวงรู้ด้วยพลังฌานของท่านว่า พระอาจารย์ชั้นจะนำเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพรมาให้ท่านปลุกเสกในช่วงกลางวัน ท่านจึงรีบฉันอาหารกลางวัน หลังจากฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ชั้นได้เดินทางมาถึงพอดี หลวงพ่อสวงบอกให้รอสักประเดี๋ยว ท่านขอตัวแปรงฟัน อันเป็นกิจวัตรประจำวันของท่านก่อน ขณะแปรงฟันได้เกิดอุบัติเหตุ โดยแปรงสีฟันได้ชำรุดหักทิ่มเหงือกของท่านจนมีเลือดไหลออกมาเล็กน้อย จากนั้นหลวงพ่อสวงได้นำเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพรที่บรรจุอยู่ในถุงผ้า ไปปลุกเสกต่อหน้าพระประธานในกุฏิของท่าน โดยใช้เวลาปลุกเสกประมาณหนึ่งชั่วโมง จึงนำถุงเหรียญมาส่งมอบให้พระอาจารย์ชั้น โดยท่านได้บอกกับ พระอาจารย์ชั้นว่าท่านได้ปลุกเสกโดยเน้นไปที่ทางคงกระพันชาตรีและมหาอุด เนื่องจากท่านต้องบริกรรมคาถาเพื่อห้ามเลือดที่ไหลออกมาจากเหงือกของท่านพร้อมกันไปด้วย หลังจากนั้นพระอาจารย์ชั้นได้นำถุงเหรียญนี้ไปให้หลวงพ่อสวรรค์ปลุกเสกต่อที่วัดเทพมงคลในวันเดียวกัน พระอาจารย์สวรรค์รูปนี้ นอกจากท่านจะเชี่ยวชาญทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีแล้ว ท่านยังเก่งทางใช้คาถาอาคมรักษาผู้ที่ถูกสุนัขบ้ากัด และสัตว์ที่มีพิษกัดต่อย ใครที่ถูกสุนัขบ้าหรืองูพิษกัด เมื่อนำมาให้ท่านรักษาจะรอดตายทุกคน หลวงพ่อสวรรค์ใช้เวลาปลุกเสกประมาณหนึ่งชั่วโมง และได้บอกกล่าวกับพระอาจารย์ชั้นว่า การปลุกเสกของท่านจะเน้นหนักให้เหรียญรุ่นนี้ สามารถกันเขี้ยวงาและคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นพระอาจารย์ชั้นได้นำเหรียญทั้งหมดไปมอบให้หลวงพ่อแพร ซึ่งท่านได้ใช้เวลาปลุกเสกนานนับเดือน โดยท่านได้บอกกล่าวกับพระอาจารย์ชั้นว่า ท่านได้ปลุกเสกเน้นหนักไปทางด้านแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม เมื่อเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพรได้รับการปลุกเสกครบทั้ง สามคณาจารย์แล้ว พระอาจารย์ชั้นได้แบ่งเหรียญส่วนหนึ่งถวายให้หลวงพ่อแพร เพื่อไว้แจกศิษยานุศิษย์ ส่วนที่เหลือพระอาจารย์ชั้นได้นำกลับไปที่วัดวิหารขาว เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพรมีประสบการณ์สูงทางด้านพุทธคุณในทุกๆด้าน เรื่องที่มีกล่าวขวัญกันมากคือในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า มีนักโทษคนหนึ่งจากเรือนจำแดนบางขวาง ต้องโทษถูกประหารโดยการยิงเป้าด้วยปืนกลมือแบ็กมัน แต่ไม่ว่าจะยิงอย่างไร กระสุนก็ไม่ลั่น เจ้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องค้นตามตัวว่ามีของดีอะไรซุกซ่อนอยู่ ปรากฏว่าไปพบเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพร อยู่ในซอกรักแร้ด้านขวา เมื่อนำเหรียญนั้นออกจากตัวนักโทษ กระสุนก็ได้ปลิดชีพนักโทษผู้นั้นอย่างง่ายดาย อีกเรื่องหนึ่งคือในช่วงราวพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า มีอาสาสมัครชาวไทยกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน ซึ่งเป็นอดีตทหารเกณฑ์ที่ปลดประจำการแล้ว ได้ไปเป็นนักรบรับจ้างที่ประเทศกัมพูชา โดยอยู่ทางฝ่ายเขมรเสรี ได้ต่อสู้กับฝ่ายเขมรแดง ปรากฏว่ามีผู้รอดตายกลับเมืองไทยมาเพียงคนเดียว ที่เหลือเสียชีวิต โดยผู้ที่รอดตายกลับมาให้ข่าวว่าที่เขารอดตายมาได้ครั้งนั้นเนื่องจากบารมีเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพร ที่เขาพกพาติดตัวไปเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ได้รับสมญานามว่า เหรียญหลวงพ่อแพรรุ่นเขมรแดง ปัจจุบันเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแพรได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการพระเครื่อง โดยเฉพาะชาวสิงห์บุรีจะรักและหวงแหนเป็นพิเศษ จบ เรื่องประวัติพระธรรมมุนีหลวงพ่อแพรเขมังกโรวัดพิกุลทอง พระเกจิอาจารย์ทรงวิทยาคม ไว้เพียงเท่านี้